ไว้ปันหมาห้องกินข้าวนี่ซักซ่าเหลือเกินนะ
นี่ไก่ทอดร้านนี้ก็แซ่บผมมากินประจำตอนมาจนไฟ มาลองทอด เฮ้ย โจลองด่า no no โอ้โห
30 กว่าวิแล้วเมื่อกี้
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนี่ เออถ่ายเลยถ่ายยาวเลย เออถ่ายจนถึงนู่นเลย จนถึงธงโบกปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนะ เลาะริมโขงดูริมโขงหน่อย พูดไปบ่ได้ คลิปเพิ่นน่ะจะพูดเลย เขาเขียนว่าอันนั้นแพฟรีไง นี่เดี๋ยวไปร้านธงแดง จอดฟรีลงเรือฟรีร้านธงแดงอยู่ไหนร้านธงแดง ไม่เห็นมีใครโบกใครเบรกใครสเต็กที่อะไรเลย ไหนล่ะไปธงแดง หมู่เพื่อนเฮาเนี่ยนะรุ่นเดียวเฮาเนี่ยเนาะเนาะ
เห็นปะ
แมน กูเบียด
โอ้ไม่ได้อ่านบ่นี่
บอลนัดเขาไว้อยู่
ธงแดง
แมน
โอ้ยน้ำท่วมมึงดีกว่านี่จะนั่งอยู่บ่
จังหวะเขา
ธงแดง
นั่งได้บ่ ธงแดงบ่ นั่งได้อยู่บ่
นั่งได้ครับพี่แต่ว่าทั้งใต้มันเต็ม
อ๋อ บ่
เดี๋ยวเราจะไปธงแดง
ร้อยเท่าไหร่นะ นี่คือลูกชิ้นเจ้าอร่อยนะครับ แห่งธาตุพนม บ้านน้ำตก
เดี๋ยวเราลงไป
นี่จะกินพืช
เดี๋ยวเราก็จะเดินลงมานี่นะคะเพื่อน
ที่บอกก็คือเสื้อบ่จมเด้อคนนี้เนี่ย
จะไปแล้ว
วัยรุ่นไปเยอะมากนะครับ
เรานี่ประมาณกี่เมตร
น้ำมันขึ้นนิดหน่อย
กำลังจะมาเล่นน้ำที่หาดแห่นะครับ
ก็จะลงแล้วก็จะลง
โอ้น้ำแรงนะครับเนี่ยน้ำขึ้น วัยรุ่นลุกแล้ว
เอาเดี๋ยวก็จะลงไปนะเพื่อน น้ำค่อนข้างจะขึ้นแล้วเนี่ย โอ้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  ไปทางนี้ดีกว่า เรามาร้านธงแดงนะเพื่อนดูนะ น้ำเชี่ยวมากเลย โอ้ น้ำค่อนข้างที่จะแรงต้องระวังนิดนึงนะคะช่วงนี้แบบ น้ำแรงมากเพื่อนๆค่ะ ดู ตอนเรามาเคยมาเล่นตอนนั้นน้ำมันไม่เยอะขนาดนี้นะนี่มันน้ำขึ้นนะ นี่เป็นห้องน้ำที่เขาเปลี่ยนชุดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไป น้ำมันขึ้นเยอะมากเลย อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเรื่อยๆนะมันก็จะเป็นซุ้มเป็นซุ้มคนนั่งอยู่เนาะ คนเต็มเลยวันนี้เพื่อนๆ แรกว่าจะไม่ลงน้ำมันได้ลงน้ำแล้วเพื่อนๆค่ะตอนนี้
โอ้ย มัน มันยังไม่ใช่หาดนะเนี่ยน้ำมันยัง
เดี๋ยวรอถ่ายอีกรอบด้วยนะ เพราะมันยังมาไม่ครบ
เสียงเขาก็ได้ เมียกูบัง
ด้วยผม
ได้ช่องนั่นแหละ
ใครเอา ไว้ปันหมาห้องกินข้าวนี่ซักซ่าเหลือเกินนะ
เอาเดี๋ยวรีวิวให้เดี๋ยวรีวิวให้
ได้เลย
ทักอีหยัง เดี๋ยวรีวิวให้ รีวิวที่จริงใจ กินลูกชิ้นดีกว่า
<laughs> อย่าเกิดมาเป็นสายออนซะบ่อย่าเกิดมาเป็น
สมมติเป็น รีวิวที่จริงใจเนาะ
ยอมใจ
เพื่อน รออะไรก็ได้นะ
จม
เอามาสามเครื่องเลยเหรอ
ดู โห น้ำเชี่ยวมากเลยเพื่อน นี่เราเครื่องเอฟ30 บาท 30 บาท 30 บาท เป็นดงเลย เพื่อน โอ้
กระเป๋าเธอกระเป๋า กระเป๋าจอม
กลับ
ก่อนเริ่มโทรศัพท์มาถ่ายแป๊บนึง มานี่มา
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ
น้ำไหล
ไงมึงมาได้ยังไง
มันมากับน้ำไงเนี่ยมันเปียก
ไปกลับเลยกลับเลยมาน้ำ
มาน้ำได้เนี่ย
ที่เท่านี้นะครับ จะพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย
ลูกก็งง
ดูน้ำแรงมาก เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆ
พี่ดูพี่ดู
ทำไม
มานั่งกับเมียใหม่
ไม่ใช่เมียใหม่เมียเพิ่ม แม่เพิ่มแม่
ตอนกินนมแม่ใหม่ดูไหมว่า จะบ้า
อุ้มไหมเธอ อุ้มไหมเธอ
เวลาจะตีอะไรคะ